สรุปนิทานหนูนากับโรเบิร์ตจากครูเบียร์ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ หนูนา โตมากับแม่เพียงลำพังในชนบทที่ห่างไกลมีความฝันอยากสร้างบ้านให้แม่ขยันอดทนจนประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านพบกับโรเบิร์ตชายหนุ่มอบอุ่นและอ่อนโยนโรเบิร์ตส่งจดหมายรักทำให้หนูนาตกหลุมรักจนสุดหัวใจวันหนึ่งหนูนาฝันสลายเมื่อพบว่าโรเบิร์ตนอกกายนอกใจเธอนับครั้งไม่ถ้วน ครั้งที่ 1 ลึกซึ้งกับหญิงสาวคนคุณยายเก่าโรเบิร์ตทั้งซื้อทองเป็นของขวัญให้คนนั้นพี่สาวกลับตอบมาว่าเธอมาทีหลังเธอไม่ควรเสียใจนะ ครั้งที่ 2 โรเบิร์ตก็ได้กลับบ้านเกิดกลับไปหาคนเก่าที่โรเบิร์ตเองได้กกไว้ที่บ้านเกิดครั้งที่ 3 มีความสัมพันธ์กับแฟนของเพื่อนรักตัวเองหนูนาเห็นคลิปเสียใจมากครั้งที่ 5 โรเบิร์ตได้พายาสาวเข้าโรงแรมครั้งที่ 6 แฟนของพี่ชายคนสนิทของโรเบิร์ตเองโรเบิร์ตทำการจับล้วง blah blah นอกจากนั้นโรเบิร์ตติดการพนันครั้งใหญ่ทำให้หนูนาต้องเอาเงินเก็บมาช่วยเคลียร์ให้ซ้ำและซ้ำเล่า หลังจากนั้นหนูนาก็ได้กลับมารักตัวเองแบ่งทรัพย์สินคนละครึ่งแต่โรเบิร์ตกลับใส่ร้ายว่าเธอเป็นฝ่ายปอกลอกคนในหมู่บ้านมองหนูนาผิดและโจมตีเธอหนูนารู้ว่าไม่มีใครทำร้ายเธอได้มากเท่ากับเธอที่ไม่รักตัวเองเธอสัญญากับตัวเองว่าจะรักตัวเองและไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอได้อีกบทเรียนของเรื่องราวรักตัวเองไม่เคยเจ็บสักวันและความจริงไม่เคยทำร้ายใคร